แนนนี่หมออยากกินหมูกรอบ
หาตอนนี้อะนะ
ใช่
โอ้โหจะเย็นอยู่แล้ว
ทำไง
แต่ว่าแนนมีวิธีอยู่
ทำอะไร
ไม่ถึง2 ชั่วโมงได้กินแล้ว
จริงไว้เนี่ย
จริง
ไหน
ปกติแล้วหมูกรอบเขาจะต้องตากแดดใช่ปะ
โอ้เป็นวันอะ
อันนี้มีสูตร
เฮ้ย
ไม่ต้องตากแดด
ขอดู
แต่จะบอกว่าวันนี้แก๊สหมดแล้วเราต้องใช้เตาถ่าน
นี่แหละที่เด็ด
กินได้หรือเปล่า
นี่แหละอร่อยเลยแหละ
โอเคไป
ไป
นี่เอาไปใส่ให้หน่อยวันนี้เราจะใช้เตาถ่านนะเพราะว่า
จะช็อตเอานะ
วันนี้ค่อนข้างมีปัญหาแก๊สไปเปลี่ยนแล้วมันเอามาใส่หัวไม่ได้
ต้มเลยนะ
ต้มเลย
น่าจะ
อาชีพขึ้นมาให้หน่อย มาเลย
นี่
ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนในการจิ้มนะคะ เราจะจิ้มหนัง หมู เวลาทอดมันจะแบบ เป็นฟูๆต่อไปเราจะทำการกรีดหนังหมูนะคะทุกคนยังไม่ได้หั่นไปทีนะเรากรีดก่อน
เอ้ยสูตรเขานี่หว่า
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เรากรีดหนังหมูเสร็จแล้วเราจะเอาหนังหมูเนี่ยฝั่งของหนังหมูนะคะมาแช่กับน้ำส้มสายชูนะคะนี่จะเป็นกลิ่นเพราะว่าพอเราทอดออกมาแล้วอะเป็นกลิ่นหมูกรอบเลยไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนแล้วก็นี่เลยเราจะใส่รสดีนะคะแล้วก็ทา เราจะใส่ลงไปแล้วนะ
ค่อยๆนะค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด
โอ้
อันนี้ทำอะไรต่อครับ
อันนี้แนนจะเอาขึ้นมาพักไว้ประมาณ10 นาทีแล้วเราจะเอาไปลงทอดอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ใช่
โอเค แล้วนี้ไปไหนเนี่ย
จะเอาหมูกรอบมาตากแดดสักนิดนึง
เฮ้ย
มันพอมีแสงอยู่ไง
กี่นาที10 นาทีพอเนาะ
ใช่
โอเค แต่ว่ามันก็สวยนะนี่เฮ้ย
เนี่ย
หุยสวยว่ะ
เฮ้ย คนทำมาดิ
เออ
ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็มะนาวไปเลย นี่เลย signature
อือหือ
ของส้มตำของเราปลาร้าแบบนี้บ่มีที่ไหนแล้ว
คือ
ปลาร้าแม่เหรียญเราจะใส่
อือหือ
แบบเป็นน้ำลงไปด้วยมีน้ำมะขามเปียกนะคะนิดเดียวพอเพราะนี่มันเปรี้ยว ต่อไป ผงนัวอันนี้ใส่หมดห่อเลยนะ
ใส่เลยเพิ่มมันเหลือน้อยแล้วเฮ้ยพอ
มันเหลือนิดเดียว หมดแล้วเนี่ย
โอเค
ยัวค่ะยัว บอกว่าตำส้มตำบ้านแนนเนี่ยต้องมะละกอสับเท่านั้นนะคะ
อืม
เราจะไม่ใช้มะละกอขูดมันไม่แซ่บ
เออ เออ เออสีสันน่ากินมาก
มันจะแซ่บเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะเดินไปไหนเนี่ย
จะเดินไปดูหมูกรอบว่าได้ยัง
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวแนนแป๊บนึงนะ
ว่า
กางเกงตัวเนี้ยมาจำได้ว่าแนนใส่ไม่ได้ต้องนานแล้วนี่
ใช่เมื่อก่อนมันติดพุงมากเลย
เออ
ติดกระดุมไม่ได้เลยแต่ตอนนี้นี่เดี๋ยวถอดเสื้อให้ดูเลย
ใช่ โอ้โห
โว้แดด
ลงทุนเกิน
เอาก็ให้ดูไงแบบให้ดูหุ่นเลยทุกคนรู้ไหมคะว่าในการที่เราได้ขับถ่ายของเสียออกทุกวันนะคะการที่เราอุจจาระทุกวันเนี่ยทำให้หน้าท้องของเราเนี่ยแบนราบเลยนะคะทุกคนและที่สำคัญนะคะ
เอามา
MAM MOS ไฟเบอร์เอสตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของ ม้วนเก็บคราบไขมันที่เกาะตามผนังลำไส้ของเราเป็นเวลานานนะคะ ใครที่มีปัญหากินแล้วลงพุง กินแล้วพุงออกพุงยื่นนะคะ แล้วก็กินโซเดียมตัวบวมนะคะ ตัวนี้ก็คือช่วยได้เลยนะคะ ทุกคนเน้นๆก็คือเขาช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายและขับของเสียออกจากร่างกายนะ จริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมว่าปกติร่างกายของคนเราจะต้องมีการขับถ่ายทุกวันนะ ถ้าเกิดว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่ถ่ายวันหนึ่งก็ถือว่าผิดปกติแล้วนะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะที่กำลังมีปัญหาแบบที่แนนเคยเป็นนะคะ กินลงพุงนะคะ หน้าท้องยื่นหน้าท้องยานนะคะ ทุกคนตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ ขับของเสียออกจากลำไส้นะคะ เมื่อลำไส้ของเราสะอาดทุกคนรู้ไหมว่าเวลาเรากินอาหารเสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลูต้าคอลลาเจนก็จะเห็นผลได้ดีนะคะ เนื่องจากว่าลำไส้ของเราเนี่ยสะอาดและจะดูดซึมอาหารเสริมตัวอื่น ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ทุกคน MAM MOS ตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจเม้นสนใจวันนี้นะคะแนนมีโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะ เม้นสนใจได้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูหมูกรอบกันเลย นี่โอเคทุกคน ตอนนี้น้องก็เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทอดต่อกันเลย
ไป let's go let's go หิวแล้ว
ไป นี่จะเอาใส่แล้ว
อ่า โอเค
นี่ มันกระเด็นเลย
ไม่เด่นไม่เด่น
เอาฝั่งไหนวะ
นั่นแหละสั่งนั้นก่อนก็ได้
เนี่ยเนาะ
ใช่
เอาไปหั่นครึ่งมา มันจะได้ทั่วถึง
อ่าโอเค
โอเค
รอ
แบบไหนคะ แบบไหน
อือฮึ
เสร็จแล้ว
อือหือ
เสิร์ฟพร้อมกับส้มตำนัวๆจ้า
อ้าย
อันนี้ซอสหวานทุกคน
เออต้องบอกว่าครั้งแรกวะเนี่ย
ใช่ครั้งแรก
เออ
คือเอาจริงๆปะ
เป็นไง
เหมือนหมูทอดยังไงไม่รู้
<chuckles> เฮ้ยลองดูเผื่อ
อุ้ย
มันกินได้ ไม่มันคือว่ามันก็ได้ feel หมูกรอบไง
รู้สึกผิดหวังอะ หรอ
เออ เออ
เอาใหญ่นะ
เฮ้ยกรอบอยู่ อืม
เฮ้ย ชิมส้มตำก่อน
เฮ้ย อือหือ หมูกรอบเจ๊แนน อืม
เอ้ากัดได้ไงอ่ะ
กัดได้
เหรอ
อืมมันกรอบ
ใช่เหรอ
อร่อยว่ะ
ทำไมเราคิดว่ามันไม่กรอบ
อืม มาดู ลอง ได้ไหม น่ะ
เออได้
อืม ทุกคนอร่อย ต้องบอกว่า หมูกรอบทำแบบ ไม่ถึง2 ชั่วโมงอ่ะถือว่าโอเคนะ
ได้กินละ จริงๆเรากะว่าจะไม่ตากแดดแต่ไปตากแดดประมาณไม่ถึง10 นาที ปลาร้าอร่อย
อืม ยั่วยั่วยั่ว โอ้ได้พี่น้องอือหือ
อร่อย
และฝากด้วยแล้วกันนะครับผมไฟเบอร์ของ MAM MOS นะครับผมที่เรากินแบบดุขนาดเนี้ยแต่ว่าหุ่นยังไม่เป๊ะขนาดนี้
ใช่